ถ้าไม่อยากฆ่าตัวตาย แต่อยากหลับไปเฉยๆ แบบไม่ต้องตื่นมารับรู้อะไร ถือว่าผิดปกติไหม การฆ่าตัวตายคำที่สะท้อนถึงจุดสิ้นสุดแนวคิดที่มักปกคลุมไปด้วยความสิ้นหวัง วันนี้เราจะมาเจาะลึกแง่มุมที่ไม่ค่อยมีใครรู้จักของวิกฤตการณ์นี้ นั่นก็คือความคิดฆ่าตัวตายทางอ้อม ชีวิตโดยแก่นแท้แล้วก็คือชุดของช่วงเวลาซึ่งเป็นชุดของประสบการณ์ แต่จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อช่วงเวลาเหล่านั้นกลายเป็นความรู้สึกว่างเปล่าและไร้ความหมาย นี่คืออาณาเขตที่เงียบงันของความคิดฆ่าตัวตายทางอ้อม มันคือที่ที่ความปรารถนาที่จะมีชีวิตยังคงอยู่แต่ดูเหมือนว่าความสุขข้างในนั้นเริ่มจางหายไป ในทางจิตเวชแล้วการฆ่าตัวตายแบบที่เรารู้จักกันเรียกว่า active suicide หรือการฆ่าตัวตายเชิงรุก เป็นการกระทำโดยตรงโดยเจตนาเพื่อจบชีวิต มีความตั้งใจ มีแผนการหรือการกระทำที่เป็นรูปธรรมชัดเจน แต่สำหรับความคิดฆ่าตัวตายทางอ้อมนั้นต่างออกไป มันแฝงเร้นอยู่ในเงามืดของจิตใจ มันไม่กรีดร้อง แต่มีลักษณะพึมพำมันไม่ใช่แผนการที่จะจบชีวิต แต่เป็นการล่าถอยจากอ้อมกอดของการมีชีวิต เกิดขึ้นเมื่อบุคคลเริ่มหมดแรงจูงใจ หรือไม่สนใจต่อการใช้ชีวิต แต่ไม่มีแผนที่จะฆ่าตัวตาย เหมือนกับการติดในอุโมงค์ที่มืดมิด หลายคนไม่ได้คิดไปถึงการยุติการเดินทางเช่นความตาย พวกเขาแค่มองไม่เห็นทางออก หรือไม่รู้จะจัดการกับสภาพที่มืดมนนั้นอย่างไร เขาจึงปรารถนาที่จะหายไปเพื่อออกไปให้พ้นจากความมืดมิดนั้น นี่คือตัวอย่างพฤติกรรมของความคิดฆ่าตัวตายทางอ้อมที่พบได้บ่อยๆ อยากนอนหลับไปและไม่ตื่น อยากล่องหนหายไปจากความเป็นจริง อยากให้ตนเองเจ็บป่วยหรือเกิดอุบัติเหตุจนตายไป อยากให้มีมหันตภัยทางธรรมชาติ เช่นแผ่นดินไหว พายุ
ฉันหวังว่าโลกจะแตกในวันพรุ่งนี้
อยากหลงป่าหรือล่องลอยไปในทะเล
ฉันหวังว่าฉันจะได้เดินเข้าไปในหมอกแล้วหายไป
อยากสมองเสื่อมหลงลืมเรื่องต่างๆ ตื่นมาแล้วจำไม่ได้ว่าตนเป็นใคร เคยเจออะไร อยากให้มีมนุษย์ต่างดาวมาลักพาตัว อยากมีชีวิตในโลกคู่ขนานละเลยสุขภาพ สุขอนามัย และสวัสดิภาพของตนเอง เช่นไม่กินยาตามใบสั่งแพทย์ ไม่ดูแลตนเอง ขับรถโดยประมาท โดยไม่มีเจตนาทำให้เสียชีวิตอย่างชัดเจน การมีความคิดฆ่าตัวตายทางอ้อมผิดปกติไหม จากสถิติพบว่าความคิดฆ่าตัวตายทางอ้อมนั้นพบประมาณ หกถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดช่วงชีวิตของคนเรา หมายความว่าหากคุณอยู่ในห้องที่มีคน หนึ่งร้อย คน จะมีคนประมาณ หกถึงสิบเอ็ด คนในนั้นที่อาจมีความคิดฆ่าตัวตายทางอ้อมในช่วงใดช่วงหนึ่งของชีวิตการมีความคิดฆ่าตัวตายทางอ้อมผิดปกติไหม คำตอบสั้นๆก็คือมีทั้งส่วนที่ผิดปกติและไม่ผิดปกติ ความคิดฆ่าตัวตายทางอ้อมนั้นสามารถเกิดได้ชั่วครั้งชั่วคราวในคนทั่วไปที่อยู่ในสภาวะความเครียด และพบได้ในคนที่มีความไม่สบายทางด้านจิตใจที่ควรได้รับการดูแลรักษา ในทางจิตเวชแล้วความคิดฆ่าตัวตายทางอ้อมนับเป็นสัญญาณของความทุกข์ทางใจอย่างหนึ่ง สื่อให้รู้ว่าคนคนนั้นต้องการความช่วยเหลือบางอย่าง กลุ่มคนที่สามารถพบความคิดฆ่าตัวตายทางอ้อมได้แก่ หนึ่ง คนที่มีภาวะซึมเศร้า สอง มีภาระในชีวิตที่หนักอึ้งหรือเรื้อรัง สาม มีโรคภัยเจ็บป่วยหนัก สี่ มีบาดแผลทางจิตใจ ห้า มีการสูญเสียหรือจากลา หก มีความไม่สบายทางจิตเวช ทำอย่างไรเมื่อมีความคิดฆ่าตัวตายทางอ้อม สิ่งที่ต้องรู้ก็คือแม้ว่าจะยังไม่สร้างความเสียหายให้กับการดำเนินชีวิต แต่ความคิดฆ่าตัวตายทางอ้อมก็เป็นปัญหาทางสุขภาพจิตที่ไม่ควรละเลย และควรได้รับการดูแลอย่างจริงจัง เพราะมันสามารถลุกลามจนกลายเป็นการฆ่าตัวตายแบบเชิงรุกได้ในที่สุด การดูแลตั้งแต่เนิ่นๆจึงมีความสำคัญ เพราะฉะนั้นหมอขอแนะนำว่าท่านใดที่กำลังมีความคิดเหล่านี้อยู่ ได้โปรดหาเวลาไปพบและปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิต เพื่อค้นหาความไม่สบายทางจิตใจที่ซ่อนอยู่ และเริ่มต้นการดูแลรักษาอย่างเป็นระบบต่อไป ถ้าเปรียบเทียบความคิดฆ่าตัวตายทางอ้อมเป็นสภาวะที่คนคนหนึ่งติดในอุโมงค์ที่มืดมิด การบำบัดทางจิตและการรักษาด้วยยาทางจิตเวชก็เหมือนกับไฟฉายและแผนที่ที่ช่วยให้เราหาทางออกจากอุโมงค์นั้นได้ สรุปความคิดฆ่าตัวตายทางอ้อมเป็นรูปแบบหนึ่งของความไม่สบายทางด้านจิตใจที่ยังไม่ถึงขั้นร้ายแรง แต่ก็ไม่ควรละเลยและควรได้รับการดูแลให้ดีขึ้น ก่อนที่จะพัฒนาเป็นอาการที่รุนแรงในอนาคต ก่อนจากกันไปบอกหมอหน่อยครับ ท่านเคยมีความคิดฆ่าตัวตายทางอ้อมบ้างหรือไม่ และพบกันใหม่กับจิตบันเทิง FUN Da MENTAL ช่องสุขภาพจิตสำหรับคนรักความบันเทิง สำหรับวันนี้กราบสวัสดีครับ